มา มาแล้วครับตัวแรกมาแล้วครับโอ้โห หลุดไหม หลุดไหม โอ้โห ตัวแรกครับ ตัวแรกของวันนี้ครับโอ้โหไซส์ ส้มมีส้มครับนี่ใช้เปลี่ยนเป็นสีเขียวครับโอ้โหกินครับปากเลย มาแล้วครับแต้มแรกครับเบาๆครับเช้าๆหลังจากหายไปสองสามวันนะครับเนื่องจากฝนตกครับฝนตกทั้งวันเลยครับ สองสามวันนี้ฝน โปรยปลายออกมาครับถึงตกไม่หนักก็ ออกมาตีไม่ได้ครับถ่ายทำไม่ได้นะครับ ถ่ายทำนี่มือถือเปียกนะครับ แต้มแรกครับเช้าๆครับเบาๆครับเดี๋ยวก็ ปล่อยครับตัวมันเล็กเกินครับ เล็กเกินครับเดี๋ยวถ่ายรูปก็ปล่อยครับ ดูครับปากเลยครับ เต็มปากเต็มคำเลยเดี๋ยวปล่อยครับอากาศดีๆเช้าๆนะครับมีตัวเป็นโดแน่นอนครับ ครับ ครับเดี๋ยวต้องปล่อยนะครับปล่อยคืนธรรมชาติครับ ตัวมันเล็กเกินครับแหมเล็กแค่นี้ยังกัดเลยครับเต็มปากเต็มคำครับ เหยื่อเขาดีจริงๆ ปล่อยแล้วครับ ไม่ไปเลย อ่า ไปแล้วครับ ยอด กัดแล้วครับกัด กัดแล้วครับกัดแล้วครับโอ้โหไม้เดียวแล้วครับไม้เดียวแล้วครับ ไม้เดียวแล้วครับ มาแล้วครับโอ้โหไซส์สวยครับ หลุดไหมหลุดไหม ไม้เดียวเลยครับอ่า ไซส์สวยแล้วครับ ติดครับติด มาแล้วครับโอ้ย ไม้เดียวพัวเลยครับ โอ้โห ไซส์สวยครับอยู่บ้านครึ่งโลได้ครับ นี่นะครับสีส้มสีส้มนะครับ สีเขียวนะครับ มาแล้วครับแต้มที่สองครับแต้มแรกปล่อยไปแล้วครับ แต้มแรกผมปล่อยไปแล้วตัวมันเล็กจัดครับ อันนี้ก็ ได้น้ำได้เนื้อนะครับสมน้ำสมเนื้อเลยครับมีส้มมีส้มครับ ของดีเมืองเพชรนะครับเหยื่อออสเพชรบุรีนะครับสีเขียวนะครับ กินทุกสีนะครับไม่เลือกสีนะครับปลากัดทุกสีนะครับ อยู่ที่เราว่าเราจะเล่น เหยื่อลักษณะไหนครับ อ่า งัดมาด้วยคันดีๆนะครับคันอีคามูนะครับนะครับ คันอีคามูนะครับเวทอยู่ที่แปดขีดสิบเจ็ดนะครับยาวหกสิบเจ็ด รอกฟิตเทคนะครับ ฟิตเทคโมเดลสองครับสี ปีกแมงทับนี่ครับโอ้โหโคตรสวยเลย สีสีแมงทับครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวพยายามบันทึกภาพครับเจอกันครับ เช้าครับอากาศดีๆครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ยอด ครับครับครับ กัดแล้วครับโอ้โหกระเด็นเลยครับมาแล้วครับเอ้ยมาแล้วครับ มาครับอยู่ไหมอยู่ครับอยู่ครับเอาขึ้นยังไงแล้วครับทีนี้ โอ้ยสายสวยแล้วครับติดสายไฟครับติดสายไฟครับ สายสวยครับ ได้แล้วโอ้โหแน่นอน ตีสองไม้โดนแล้วครับ นี่ครับคิปเปอร์ครับ แต้มที่สามครับส้มมีส้มของดีเมืองเพชรนะครับสีเขียวครับ เต็มปากเต็มคำครับ แต้มที่สามมาแล้วครับสภาพอากาศสบายสบายครับแดดไม่ร้อนครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ แต้มที่สามครับแต้มแล้วก็ปล่อยไปแล้วครับ สวัสดีครับเดี๋ยวขออนุญาตบันทึกภาพครับ ครับมา ครับมาแล้วครับมามาแล้วครับ มาแล้วครับไม้เดียวเลยครับว้า ใสสวยแล้วครับหมายเดิมๆนะครับเดี๋ยวให้ดูหมายครับหมาย เดิมๆครับริมทางรถไฟนะครับแถวนี้ปลาเยอะครับคนก็เข้ามาตีกันบ่อย เสร็จอีส้มครับอีส้มครับอีส้มสีเขียวครับ ขออนุญาตบันทึกภาพครับ สวัสดีครับมาแต้มนะครับแต้มนี้น่าจะเป็นแต้มที่สี่แล้วแต้มแรกมันเล็กเล็กไปผมก็ปล่อยไป แต้มที่สองที่สามก็ไซส์พอกันครับ มีแต้มที่สี่แล้วครับ อีส้มอีส้มครับสีเขียวครับ ของดีเมืองเพชรนะครับ ก็งัดมาด้วย เดิมๆครับคันอีคามูนะครับยาวหกฟุตเจ็ดนะครับเบรกที่แปดขีดสิบเจ็ด แล้วก็ลอกฟิตเทคนะครับ สีปีกแมงทับนะครับ สวยเลยครับ เราจะทำมาสองสีนะครับสีไอรอนแมนกับสีปีกแมงทับนะครับ สวยครับสุดยอดครับ ตีเนียนตีไกลครับ พยายามบันทึกภาพครับ สุดยอดจริงๆ เหยื่อเขาดีจริงๆครับเหยื่อสุดยอด ได้แล้วครับโอ้ รอตั้งนาน ได้แล้วครับอืม ใสสวยแล้วครับ โอ้โหกัดผิดกัดถูก เห็นนะครับ ขอที่คีบครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ เล็กใหญ่นี่ก็อันตรายเหมือนกันครับถ้าเราไม่ใช้ อุปกรณ์เสริมนะครับ ห้ามใช้มือเด็ดขาดนะครับ อุบัติเหตุเกิดได้ ทุกเวลาครับ ครับไม้แต้มนะครับโอ้โหไล่อยู่พักใหญ่แล้วครับ กัดผิดกัดถูก สีส้มนี่ครับสีเขียวแล้วครับกินลูกสีนะครับเหยื่อของออสเพชรบุรีนี่ ของเขาแน่จริงๆครับกินทุกหมายนะครับ กินทุกหมายจบทุกหมายนะครับเหยื่อออสนะครับ มีติดกล่องไม่ไม่ผิดหวังครับ ก็ งัดด้วยคันดีๆนะครับคันอีคามูนะครับยาวหกฟุตเจ็ดนะครับ เบรกอยู่ที่แปดขีดสิบเจ็ดนะครับ กบกระลอกฟิตเทคโมเดลสองนะครับสี ปีกแมงทับนะครับ สีเขียวสวยแล้วครับ ตีลื่นตีไกลนะครับโหตีเนียนแล้วครับ อีกครับเดี๋ยวเจอครับ สุดยอดครับขอย้ำทึกภาพครับ อ่า โอ้ยชนลอยฟ้าครับ โอ้ยชนลอยฟ้าครับได้อีกแล้ว โอ้โหวิดลอยแล้วครับ โอ้แน่นอนจริงๆ ตีส่งไม้โดนตีส่งไม้โดนครับ มีส้มมีส้มของดีเมืองเพชรนะครับ สีเขียวนะครับ กินทุกสีกินทุกสี หมายเดิมๆครับ เดี๋ยวขออนุญาตบันทึกภาพครับสวัสดีครับหมายแต้มครับไม่รู้แต้มที่เท่าไหร่แล้วหมายนี้ก็ รอไปแต้มที่สามครับเฉพาะหมายนี้นะครับ หมายแถวบ้านก็โดนไปสามตอนนี้สามก็เป็นหกแล้วครับ กินดีครับเหยื่อออสเพชรบุรีนี่ กินทุกสีนะครับดูนะครับสีเขียวก็กินนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นสีส้มสีดำ สีเขียวก็ สีเขียวก็แดกนะครับโอ้ย ดูแล้วกันครับ ก็ โอ้ยชนลอยฟ้าไม่รู้เลยครับ โอ้ยชนลอยฟ้าไม่รู้เลยครับ <laughs> โอ้ยชนลอยฟ้าหลุดวันนี้เลย อ่ะเอาอีกแล้วครับได้แล้วแต้มครับอ่า หมายแต้มครับ เดี๋ยวนะครับ ไอชนลอยฟ้า โอ้โหกัดดีจริงๆอีส้มนี่อีส้มนี่ครับ หมายแต้มครับ นี่ครับโอ้ยไซส์เดียวเลยครับ ไอช่อนลอยฟ้า โอ้วัดกระจายแล้วคันนี้ ดีจริงๆครับคันขมูนี่ครับยาวหกฟุตเจ็ดนะครับ เวทอยู่ที่แปดขีดสิบเจ็ดนะครับประกอบกระรอกฟิตเทค ฟิตเทคคอบบ้าครับโมเดลสองนะครับ สีไลออนแมนครับ อ่าหมายแต้มครับเดี๋ยวขอย้ำทึกภาพครับ สวัสดีครับหมายแต้มแล้วครับสำหรับหมายนี้ครับเป็นแต้มที่สี่แล้วครับ แหมไซส์เดียวกันแล้วครับคอกเดียวกันเลย นี่ครับ ยอดเพชรบุรีนะครับสีเขียวนะครับสีเขียวก็กินนะครับ วัดมันดีๆคันอีคามูนะครับยาวหกฟุตเจ็ดนะครับเวทอยู่ที่แปดขีดสิบเจ็ด ประกบกระรอกฟิตเทคนะครับสีอะไร สีเปลือกเปลือกแมงทับครับโอ้โหเหนื่อยครับ กว่าจะได้ สีเปลือกแมงทับก็สีเขียวครับ ฟิตเทคโมเดลสองนะครับ ก็ นี่ครับ สี่แต้มนะครับ ปลาพวงครับปลาพวง เป็นปลาพวงแล้วสี่แต้มแล้วหมายนี้ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆครับว่าจะได้สักกี่แต้มครับวันนี้ก็สบายๆครับตีไปเรื่อยๆ พยายามทึกภาพครับ หมายแต้มครับเมื่อกี้กล้องมันตัดไปครับเนี่ยกัดข้างหน้าเลยครับ โอ้ยหลุดครับหลุดหลุด กล้องตัดไปครับไม่เห็นช็อตกัดนะครับ ได้หมายแต้มครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ กัดข้างหน้านี่เอง เอาหลุดอีกครับ อยู่แถวร้านค้านี่ครับ พยายามทึกภาพครับ ครับหมายแต้มแล้วครับไม่รู้แต้มที่ไรแล้ว เดี๋ยวพยายามทึกภาพครับ สุดยอดเหยื่อดีจริง กัดแล้วครับโอ้โหวิด กัดแล้วครับโอ้โหวิดลอยแล้วครับมาแล้วครับแต้ม โอ้โห เต็มปากเต็มคำครับ มาแต้มครับไม่รู้แต้มเท่าไหร่ครับโอ้โหตัวนี้ขาววอกเลยครับ ขาววอกครับมาแต้มครับ ใสใสปลาเค็มนะครับใสพอดีพอดีครับ เฮียออสนะครับเฮียออสเพชรบุรีนะครับ สีเขียวแล้วครับสีเขียว มีส้มมีส้มนะครับ สีเขียวก็กินนะครับ หมายแต้มนะครับไม่รู้แต้มเท่าไหร่แล้วครับโอ้โหนี่ ปลากัดกระจายนะครับหมายข้างทางหมายกับธรรมชาตินะครับ ครับเดี๋ยวเจอกันครับ สุดยอด กัดไม่โดนครับกัดไม่โดน กัดไม่โดน หืม กัดไม่โดนครับ กัดไม่โดน อยู่แล้วครับอยู่แล้วครับ อยู่แล้วครับอยู่แล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ เมื่อกี้กัดไม่โดนครับอยู่แล้วครับโอ้โหใสสวยเลยครับ มาแล้วครับ อ่าโอ้ย เกือบโลครับเกือบโล โอ้โหเมื่อกี้กัดไม่โดนครับ อีส้มอีส้มครับของดีเมืองเพชรครับ รอสักครู่ มาแต้มนะครับไม่รู้แต้มที่เท่าไหร่แล้วครับวันนี้กัดวุ่นวายครับ แต้มนี้สวยเลยครับ โอ้โหโทฟี่ของวันนี้เลยครับ ให้ดูขนาดครับ เกือบเกือบโลครับไม่น่าจะถึงโล เนี่ยครับ โอ้โหสุดยอดครับ วนไปวนมาเนี่ยครับหมายเนี่ยเด็ดที่สุดแล้วครับในหัวหินนี่ มีไซส์อย่างเงี้ยครับ ถ้าเล็กก็เล็กไปเลยครับถ้าใหญ่ก็ใหญ่ไปเลย มีส้มมีส้มครับ อ่าสีเขียวนะครับเต็มเต็มครับเข้าขอเดียวก็อยู่นะครับ เนี่ยครับ เข้าขอเดียวครับ อากาศดีๆอากาศ สบายสบายครับปลากัด ดีครับวันนี้วันนี้ปลากัดกระจายครับงัดไปด้วยคันดีๆนะครับ คันอีคามูนะครับยาวหกฟุตเจ็ดนะครับอยู่ที่เวทแปดขีดสิบเจ็ดนะครับ ประกบกระลอกฟิตเทค สีปีกแมงครับเนี่ยครับปีกแมงครับสีเขียวครับ โอ้สวยครับตีเนียนๆลากเนียนๆนะครับ ไม่ต้องรีบ หมายนี้มันเขี้ยวครับไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งนะครับ ไล่ตีเรื่อยๆนี่ครับเดี๋ยวขอย้ำทึกภาพครับ